ถามวิทยากรทั้ง 4 ท่านเลยค่ะ ถ้าท่านจะประเมินนะคะ ถ้าเราบอกว่าศูนย์เนี่ยคือโอกาสที่จะมีความล้มเหลวในการพัฒนาศักยภาพ หรือจะไม่ประสบความสำเร็จที่ว่าเนี่ยโอกาสนั้นเป็นศูนย์เลย หมายความว่าเราจะเจริญก้าวหน้าเดินทางไปข้างหน้าได้อย่างเรียกว่ามั่นคงนะคะ แล้วก็รุ่งเรืองต่อไป แต่ถ้าเป็น 10 สมมติว่าเราไล่ไปเรื่อยนะคะ0ถึง10 10 คือโอกาสที่จะเข้าไปสู่ในเรื่องที่ไม่ประสบความสำเร็จในการที่จะไม่มีศักยภาพในการพัฒนาประเทศอะไรก็ตาม โอกาสความเสี่ยงเนี่ยสูงมาก ทุกท่านมีในใจเรียบร้อย ขออนุญาตอย่างนี้ค่ะ เราจะให้ท่านได้ แสดงบัตร นี่ <laughs> แอบ ดู <laughs> คำตอบนะคะ แต่ละท่านดร.วิทัยให้ 5 ดร.วิวัฒน์ให้ 7 อาจารย์พิสิทธิ์คะ 5.5 เดี๋ยวอาจารย์ขามันไม่อยู่ในนี้ <laughs> สุดท้าย 4 คือเราตกลงกันว่าเราอยากที่จะให้ผู้ที่ให้คะแนนสูงสุด คือดูแล้วมันเสี่ยงสุดเนี่ย พูดก่อนว่าทำไมถึงมองว่ามันเสี่ยงขนาดนั้น แต่ว่าตอนนี้อยากจะเปลี่ยนใจแล้วค่ะ <laughs> อยากจะให้รู้สึกว่าพอเราเห็นของคุณกรณ์ได้ 4เนี่ย มันมีความหวังเนาะนะคะ อะไรเป็นเราหันไปทางความหวังก่อนดีไหมคะว่านะคะขออนุญาตว่า 4เนี่ย ทำไมเราฟังเมื่อกี้ก็ดูจะมีปัญหานะคะในโลกก็เจออะไรมาเยอะ ทำไมถึงมองว่ามีเป็นเลข 4 แล้ว ทำไมมันไม่ลงไป0เลยทำไมไม่ขึ้นไป10เลยมีปัจจัยอะไรที่อยู่เบื้องหลังเลข4ตัวนี้ค่ะ
4นี้สะท้อนว่าปัญหาเยอะนะครับแต่ว่าโอกาสยังมี ผมคิดว่าถ้าสรุปง่ายๆประมาณนั้นนะครับ ผมรู้สึก ก่อนที่จะขึ้นมาวันนี้เนี่ย ก็พยายามที่จะไป แบบทบทวนความคิดของตัวเองพอสมควร เพราะว่า เหมือนอย่างที่ดร.พิพัฒน์พูดเมื่อสักครู่ครับผมก็เป็นหนึ่งในคนที่ มีอารมณ์อยู่ในกระแสความ อึดอัดนะครับกับหลายๆอย่างที่กำลังเกิดขึ้นใน บ้านเรา ไม่ว่าจะเป็นในระดับสังคมหรือในเศรษฐกิจก็ตามนะครับแต่เขาพยายามที่จะแบบ เถียงกับตัวเองอยู่เสมอนะฮะในการที่จะ หาทางออก ก็เลยเห็นหนังสือ Why Nation Fail กำลัง ฮิตอยู่นะฮะ ไปหยิบหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่มีอยู่ที่บ้านแล้วก็ไม่ได้อ่านมาสักพักหนึ่งแล้วออกมาใน ช่วงปีใกล้ๆเคียงกันนะครับประมาณ 2012 ถ้าผมจะไม่ผิดเนี่ยเขียนโดย นักวิเคราะห์ท่านหนึ่งชื่อรูเชียชามาเคยทำงานอยู่ Morgan Stanley นะครับ หนังสือของเขาเนี่ยชื่อ Breakout Nation คือไปอีกมุมหนึ่งนะครับก็คือพูดถึงปัจจัยแล้วก็เหตุผลที่มาของประเทศที่ติดลม ประสบความสำเร็จในการพัฒนาเงื่อนไขที่เขากำหนดไว้เมื่อ 10 ปีก่อนเนี่ยนะฮะว่า ประเทศจะต้องทำยังไงจะต้องมีอะไรนะครับถึงจะประสบความสำเร็จเนี่ย มันเป็นที่มาของความหวังให้กับเราได้หรือไม่นะสิ่งหนึ่งที่ ชามาเขาพูดไว้เลยนะครับคือเขาบอกว่า พวกเราเนี่ยมักที่จะ ติดหล่มกับการมองอิงประวัติศาสตร์มากเกินไป นะครับคือมันจะมีวาทกรรมที่บอกว่าเมื่อประมาณ 400 ปีก่อนเนี่ย GDP ของโลกประมาณ 25% อยู่ที่จีนอีกเกือบๆ 25% อยู่ที่อินเดียนะฮะดังนั้น ยังไงมันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ 2 ประเทศนี้ต้องกลับมายิ่งใหญ่แน่นอน นะครับเขาบอกว่ามันไม่มีความเชื่อมโยงหรอก ระหว่างประวัติศาสตร์กับ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับแล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นนักวิเคราะห์ที่อยู่กับตลาดทุนนะครับอยู่กับภาคธุรกิจในยุคสมัยปัจจุบันเนี่ยมุมมองของเขาเนี่ยก็จะมอง อิงกับ business cycle มากกว่าซึ่งเขาก็บอกว่า วัฏจักรธุรกิจเนี่ยคือ business cycle เนี่ยนะในยุคสมัยปัจจุบันเนี่ย <coughs> รอบหนึ่งมันไม่เกิน 5 ปี นะเพราะฉะนั้น ในการทำงานวิเคราะห์เนี่ยเราจะสามารถประมาณการได้อย่างมากไม่เกิน 2 รอบในอนาคตก็คือ 10 ปี นะครับซึ่งตามจริงเลยเนี่ย10 ปีเนี่ยมันมีหลายปัจจัยนะครับที่อาจจะ เปลี่ยนแปลงได้นะครับคือหนึ่งก็คือภูมิรัฐศาสตร์ geopolitics เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนแปลงเร็วแล้วก็ส่งผลต่ออนาคตการพัฒนาของแต่ละประเทศได้อย่างง่ายดาย 2ที่เปลี่ยนแปลงเร็วมากโดยเฉพาะในยุคสมัยปัจจุบันคืออะไรครับเทคโนโลยี นะเทคโนโลยีที่เปลี่ยนเนี่ยก็สามารถที่จะ ทำให้ประเทศหรือแผนพัฒนาประเทศสะดุดได้เหมือนกันนะครับดูหลายๆอุตสาหกรรมของไทยตอนนี้ก็จะเห็นนะครับรถ EV มาแทรกรถ IC เป็นต้น 3 ก็คือ การเปลี่ยนแปลงผู้นำเพราะว่าหลายๆประเทศตอนนี้ ก็ มีการเลือกตั้งนะครับซึ่งแน่นอนที่สุดรอบ 10 ปีเนี่ยมันอยู่ในวัฏจักรการเปลี่ยนแปลงผู้นำซึ่งผู้นำเนี่ยก็มีส่วนไม่น้อยนะครับที่จะส่งผลการเปลี่ยนแปลงได้ระยะหลังเราจะเห็นยิ่งชัดนะครับขนาดอย่างประเทศอเมริกานี่เปลี่ยนแปลงผู้นำ มันเหมือนกับทำให้ประเทศเขาพลิกหน้ามือเป็นหลังมือได้เลยนะครับ พอผมอ่าน บทสรุปแค่ตรงนี้เนี่ยก็ทำให้มีความรู้สึก มองประเทศไทยได้สองทางนะครับ คือหนึ่ง ที่เราเคยหวังว่าเมื่อไม่นานมานี้เราก็สำเร็จ เมื่อเทียบกับประสบความสำเร็จเมื่อเทียบกับหลายๆประเทศนี่หว่าโดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับ40 50 60 ปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องถือว่าเทียบกับประเทศในภูมิภาค เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเราประสบความสำเร็จมากกว่าคนอื่นนะครับดังนั้น เรายังน่าจะมีโอกาสอยู่ ดูเหมือนตรรกะนี้ถ้าคิดตามชาม่าเนี่ยก็อาจจะใช้การไม่ได้นะครับแต่มองในทางบวก ไม่ว่าวันนี้เนี่ยมันจะดู มืดมนยังไงนะฮะ มันสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ในรอบ10 ปีเหมือนกัน นะครับคือตราบใดที่ เรายังมีพื้นฐานที่ดีเนี่ยนะฮะด้วยนโยบายที่ดีด้วย การกำหนดเส้นทางการเดินตามภูมิรัฐศาสตร์ที่เปลี่ยนแปลงไปการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีที่ชาญฉลาดเนี่ยเราก็มีสิทธิ์ที่จะกลับมาติดลมแล้วก็เป็นประเทศที่ประสบความสำเร็จได้เหมือนกันนะครับ ผมเลือกที่ จะ มอง ในมุมหลังมากกว่าจึงเป็นสาเหตุที่ผมกา ตัวเลขที่10ที่4นะครับว่าเรามีโอกาสถ้าผมหมดเวลายังไงบอกด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ให้ท่านอื่นได้อธิบายว่าทำไมถึงมองโลกในแง่ลบมากกว่าผมนะครับ จะยังไงก็แล้วแต่4ก็ถือว่ายากแล้วนะครับในสิ่งที่เราจะต้องเดินไปให้ถึง ถ้าเรามามองย้อนกลับไปดูว่าเรา 50 60ไม่ต้องมอง ว่าเรารอดพ้นยุคอาณานิคมมาได้ยังไงนะครับมอง ช่วงหลัง 2475เนี่ยครับว่าเราประสบความสำเร็จทางเศรษฐกิจนะครับโดยเฉพาะเนี่ยเมื่อเทียบกับหลายประเทศได้ยังไงเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่ามัน มี pattern บางอย่างนะครับ มันมีการตัดสินใจจริงๆที่สำคัญเนี่ยไม่กี่ครั้งนะฮะที่ทำให้เราโดดเด่นกว่าประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะนะครับการตัดสินใจในยุคของจอมพลสฤษธิ์ ที่เราจะอยู่ฝั่งอเมริกัน นะครับเดินสายตาม Washington Consensus นะครับตรงนั้นเนี่ยแล้วก็อยู่ในระบบทุนนิยม ผมถือว่าการตัดสินใจครั้งนั้นเนี่ยนะทำให้เรามีความต่างชัดเจนที่สุดเลยกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นพม่าเขมรลาวเวียดนาม มาถึงยุคบูมช่วงที่ผมกลับมา ใช้ชีวิตการทำงานในประเทศไทยพอดีก็คือยุค 80 ยุคป๋าเปรมช่วงนั้นมีทั้งดวงที่เรา ค้นพบก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยทั้งการตัดสินใจ ในทางยุทธศาสตร์ทางนโยบายที่ถูกต้องในการเปิดประเทศรับทุนต่างชาติพัฒนาเศรษฐกิจพัฒนา Eastern Seaboard นะครับนิคมอุตสาหกรรมต่างๆ ก็ทำให้ เศรษฐกิจเติบโตอย่างรวดเร็วในช่วงเวลานั้นหลังจากนั้นมันก็จะมีสิ่งที่ผมเรียกว่า mini bang นะครับเทียบกับ big bang นะครับคือการเปลี่ยนแปลง เล็กๆแต่มีความสำคัญอยู่หลายเรื่องนะครับที่เหมือนกับเป็นที่มาของความสำเร็จในหลายๆด้านที่เราเห็นอยู่วันนี้นะครับเช่นการเปิดน่านฟ้าเสรีนะครับก็มีส่วนสำคัญทำให้การท่องเที่ยวมันโตนะครับหรือ เช่นการเปิดให้มีการแข่งขันโทรคมนาคมที่ขนาด ตอนนี้แข่งขันน้อยลงนะครับแต่ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งคือมันผูกขาด 100% เลยนะครับเปิดให้เอกชนเข้ามารับสัมปทานทำโทรศัพท์มือถือมันก็ทำให้ โทรคมนาคมของเราโตได้ยุคที่เปิดเสรีให้เอกชนเข้ามาผลิตไฟฟ้าเหมือนกันนะครับคือเรา mini bang การตัดสินใจแต่ละครั้งเนี่ยมันส่งผลนะครับต่อการทำให้ เศรษฐกิจมันเติบโตได้แต่พอมาถึงวันนี้เนี่ยสิ่งที่ชัดเนี่ยนะครับก็คือเรามีปัญหาหลักๆอยู่2ปัญหาปัญหาแรกนี่ก็คือเรามีปัญหา deflation คือเงินฝืด นะครับตอนนี้แบงค์ไม่ปล่อยกู้เศรษฐกิจไม่โต GDP ไม่โตนะครับอีกปัญหาหนึ่งเนี่ยก็คือเรามีปัญหาหนี้สินโดยเฉพาะหนี้สินครัวเรือนนะซึ่ง2ปัญหานี้เนี่ยผมก็เลือกที่จะเปรียบเทียบกับประเทศที่ พวกเราคนไทยชื่นชมนะครับก็คือญี่ปุ่นนะครับคือญี่ปุ่นเนี่ยหลังจากยุคไอ้ bubble ของเขาเนี่ยนะครับก็ อยู่ในสภาวะ deflation เงินฝืดนานหลายสิบปีจนกระทั่งนายกรัฐมนตรีอาเบะเนี่ย ได้มีนโยบายเมื่อประมาณ10กว่าปีก่อนนะครับ2012ที่แกเรียกว่าธนู3ดอก three arrow ธนู3ดอกของอาเบะเนี่ยหนึ่งก็คือผ่อนคลายการเงินนะครับลดอัตราดอกเบี้ยลงไปต่ำกว่า 0% นะครับ2ก็คือกระตุ้นด้วยนโยบายทางการคลังนะฮะและ3ที่สำคัญมากก็คือการปฏิรูปภาคธุรกิจ3เรื่องที่ทำไปพร้อมกันนะฮะคือถ้าเรามองย้อนกลับไปเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่านโยบายทางการเงินด้วยตัวของมันเองคงไม่สามารถที่จะแก้ไข ได้ทุกปัญหานโยบายทางการคลังของญี่ปุ่นก็เหมือนกับไม่ได้ประสบความสำเร็จเท่าไหร่แต่ถ้าถามผม ลูกดอกดอกสุดท้ายคือเรื่องของการปฏิรูปเนี่ยเป็นตัวทำให้ของเขาฟื้นตัวนะครับเขาฟื้นตัวยังไงนะครับก็คือเงินเฟ้อกลับขึ้นมาอยู่ในระดับเป้าหมายคือ 2% นะครับดัชนีตลาดหุ้นซึ่งมันเป็นตัววัดที่ดีนะครับ ขึ้นจากประมาณ 10,000 เป็น 40,000 นะครับในช่วงระยะเวลาประมาณนี้ครับ10 ปีที่ผ่านมานะฮะแล้ววันนี้เนี่ยเศรษฐกิจของญี่ปุ่นก็มีความคึกคักปัญหายังมากอยู่นะครับแต่มันก็เป็นบทเรียนให้กับเราว่าวันนี้ด้วยปัญหา คล้ายๆกันรวมไปถึงปัญหา demographic นะครับก็คือโครงสร้างสังคมที่เราเข้าสู่ สังคมสูงอายุเนี่ยนะฮะเราอาจจะ ลอง เรียนรู้จากบทเรียนทางนโยบายนะครับของทางญี่ปุ่นของทางอาเบะเนี่ยนะฮะมาประยุกต์ใช้กับเราอาจจะทันท่วงทีต่อการกระตุ้นให้เราฟื้นตัวขึ้นได้อย่างน้อยทางเศรษฐกิจนะครับในช่วง10 ปีข้างหน้าปัจจัยเดียวนะครับที่ผมจะฝากไว้เนี่ยที่ผมมีความรู้สึกเรายังขาด นะครับแล้วผมมองยังไงก็แล้วแต่เนี่ย ก็เห็นว่ามันเป็นปัจจัยที่สำคัญมากผมไม่กล้าที่จะพูดมากที่สุดนะครับ แต่ก็ใกล้ๆล่ะก็คือเรื่องของผู้นำ ญี่ปุ่นยังต้องพึ่งอาเบะ นะครับคือผมกล้าพูดว่าถ้าไม่มีอาเบะนะครับก็ไม่สามารถที่จะผลักดัน นโยบาย ที่ท้าทายทางการเมืองได้ เหมือนกับที่ญี่ปุ่นได้ทำมานะครับเพราะนั้นสุดท้ายของเรากลับมาเนี่ยก็คือเอาละช่องทางมันมีแต่มันต้องอาศัยผู้นำ ประเด็นคำถามที่สำคัญก็คือแล้วเราต้องทำยังไงถึงจะได้ผู้นำที่ดีเชิญคุณอภิสิทธิ์ครับ
ยัง <laughs> ขอบคุณค่ะ ยังไม่อนุญาตค่ะ <laughs> เพราะว่าคะแนนของอาจารย์อภิสิทธิ์สูงกว่าทางฝั่งนี้นะคะ